สวัสดีค่ะพี่นะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะเป็นเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังนะคะก็อาจจะเป็นเรื่อง ของเพื่อนนะคะที่เล่าให้ฟังนะคะก็พี่เขามีพี่ชายคนหนึ่งนะคะที่ชอบมายืมเงินเขานะคะแบบว่าชอบแบบบ้าผู้หญิงนะคะแล้วก็ ชอบทุ่มเทให้กับผู้หญิงนะคะแล้วก็จะมายืมเงินเขาอะพอรู้ว่าเขามีเงินนะคะก็จะมายืมแล้วก็เอาไปให้ผู้หญิงนะคะเอ่อเพื่อนมันก็แบบงงอะมันถามเราว่าถ้าเรามีเงินอะแล้วเราก็อุตส่าห์เก็บออมมาแล้วทำงานเหนื่อยขนาดนั้นนะ มันเป็นเงินของเราอะ เราก็ไม่ได้ว่ารวยไม่ได้ว่าเป็นคนที่มีเงินอะไรมากมายอย่างเงี้ยถ้าเราเก็บเงินของเราไว้อะแล้วทำไมต้องแบบว่า จะมาเอาของเราไปเราก็เก็บอย่างเงี้ยลำบากเพราะเขาก็ไม่ใช่คนรวยใช่ไหมแต่พี่ชายมันอะพอรู้ว่ามีเงินไม่ได้อะชอบที่จะมายืมอะมาขอยืมอะมันก็เป็นสิทธิ์ของคนน้องที่จะไม่ให้เพราะว่ารู้ว่าคนพี่อะจะเอาไปเปย์สาวอะให้ผู้หญิงหลอกอะเขาก็ไม่อยากจะให้เงินเพราะว่าถึงให้ยืมไปอะ ก็เอาไปเปย์สาวหมดแล้วคนพี่ของเขานะคะก็จะเป็นแบบคนที่ประเภทที่แบบว่าเวลายืมอ่ะพูดง่ายแต่เวลาใช้คืนอ่ะพูดยากเวลาใช้คืนนะเขาก็จะเอาเงินแบบปาใส่หน้าเลยแล้วให้คนน้องอ่ะไปตามเก็บเงินเอาเอง อยากได้เงินคืนก็คือปาใส่หน้าเลย เวลาตอนใช้คือปาเงินใส่หน้าเขาก็จำไว้เขาก็เลยไม่อยากให้ยืมแล้วแล้วการที่มายืมเอาไปเปย์สาวอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าสนับสนุนไงเพราะว่าคนน้องอ่ะเขาก็เก็บเงินแบบว่าทำงานเหนื่อยอ่ะเออกว่าเขาจะได้เงินมาใช่ไหมเขาคือคนทุกคนอ่ะเขาก็ทำงานเขาก็ต้องมีสิทธิ์ใช้เงินของเขาอ่ะ เออแล้วทำไมต้องไปให้แบบ คนที่ไม่รู้จักบริหารเงินของตัวเองอ่ะมาหยิบยืมด้วยอ่ะในเมื่อต่างคนก็ต่างทำ ทำไมเขาไม่รู้จักบริหารเงินตัวเองให้มันพอใช้มันจะได้เคยนิสัยไม่ใช่ว่าจะไม่ยืมของคนอื่นโดยที่แบบว่าว่า บอกตัวเองไม่พอไม่พอมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อทำงานเหมือนกัน ซึ่งเขาอะมีรายได้ดีกว่าคนน้องด้วยคนพี่อะจะได้เงินเดือนที่มากกว่าเยอะเลยแต่คนน้องอะทำงานก็ก็แก๊กแก๊กแต่มีเงินฝากคนพี่เห็นคนน้องมีเงินฝากก็จะมาขอยืม ซึ่งคนน้องก็ไม่อยากให้ไงเพราะเราก็ทำของเราเหนื่อย